สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้ว เราก็มาอยู่กันที่ ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC สายไหมนะครับ ส่วนทางขวามือนี้ก็เป็นหมูปิ้งอร่อยอร่อยนะ แล้ว ถ้ามาจากทางซ้ายมือนี้นะครับ จะต้องผ่านตลาด พงศกรนะครับ แล้วขับตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ จนมาถึงสายไหม 62 ครับ มันจะอยู่ตรงข้าม กับบิ๊กซีร้านที่แม่ขายโจ๊กนะครับ แล้วทางขวามือนี้เราจะต้องผ่าน ตลาด AC นะครับ ตรงมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ถึงนะ และแถวฟุตบาท สั่งได้ไหมสั่งได้ครับ แล้วร้านเรานี้มี จ่ายผ่านเน็ตแล้วนะ ส่วนป้ายหน้าร้านที่แปะอยู่นี่สั่งได้เป็นบางอย่างนะ บางอย่างเลิกทำไปแล้ว แล้ว ร้านเรามีโต๊ะนั่งไหมไม่มีนะครับ โต๊ะนั่งยังไม่มีนะ แล้วร้านเรามี ช้อนกับ ถ้วยให้นะครับ ถ้าอยากเอาถ้วยไปใช้อย่างเงี้ยก็ บอกแม่ค้าได้เลยนะครับ ส่วนร้านข้างๆนั้นเขาขาย ขนมนะครับ แล้วร้านเรานี้เปิดกันตั้งแต่ เวลา 5:30 ถึง 9:30 นะครับ และเราขายทุกวันไม้ขายตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ มีหยุดวันเดียวนะ วันที่ แม่ผมไม่สบายนะครับ และเมนูที่เราขายมีอะไรบ้าง มีโจ๊กหมู 35 บาท โจ๊กหมูใส่ไข่ 40 โจ๊กหมูใส่ไข่เค็ม 50 โจ๊กหมู ใส่ไข่เยี่ยวมา 50 ต้มเลือดหมู 50 ข้าวป่าถุงละ 5 บาท ข้าวต้มหมู 40 ข้าวต้มปลา 50 และ ต้มจืด หมูสับ 50 บาทนะครับ ก็ขอเรียนเชิญให้ ท่านที่อยู่แถวนี้นะครับ หรือในละแวกนี้นะ ลองมาชิมที่ร้านสายไหม ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC สายไหมนะครับ
105 บาทลูกไข่ข้าวห่อละ5 บาท ข้าวห่อ
และข้างหลังเนี้ย มันเป็นที่จอดรถใช่ไหมครับ ตอนเช้าเขาจะมาวิ่งออกกำลังกายได้นะแถวนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วผมเกือบลืมเลยไรเดอร์เรายังไม่มีนะครับ แล้วถ้า ใครอยากกินพิเศษกว่านี้ก็ คุยกับแม่ค้าเขานะครับ ไปก่อนละครับ